สวัสดีครับพี่น้อง ก็ หากะฮอดงานนะครับมื้อนี้ ปูสาดเต็มแล้วตอนนี้นะครับ วันนี้เป็นงานฟรีนะครับ งานฟรีสอดแจ้งนะครับ เป็นงานเจ้าภาพ เพิ่นทำบุญนะครับผม ครับ วันนี้คนน่าจะเยอะมากนะครับ เพราะว่า ขนาดแบบสาดก็ยังหลายแล้วนะครับ หน้าเวทีนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ป๊าด อันนี้น่าสิเป็นสาดเจ้าภาพที่นอนนี่ใหญ่แฮง อะไรนะ นี่ไง หอยนางรม อยากจะกินหอยนางรมทรงเครื่องสักหน่อยหนึ่งนะครับ เอาแบบทรงเครื่องให้ได้บ่ บ่ยำได้บ่
ได้ครับ
หอยนางรม
ยำไหมครับ
บ่ยำ บ่ยำ เอานี่ได้บ่ครับ
ได้ ได้ครับ
บ่ยำ แยกเครื่อง
ได้ครับ ได้ ยำไหมครับ
สวัสดีครับ FC เพิ่นเห็นเพิ่นรู้จักเพิ่นก็ทัก
สวัสดีค่ะ
ทำไม
ต้องมาแวะร้านหอยนางรมอยู่แล้วแหละพี่เปาน่ะ
ป๊าด บ่ได้กินโดนแล้วเด้
โอ้ย อยากเด้ โอ้ย มันเป็นแซ่บ
อยากกินหอย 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 เออ ก็เปิดในไฟนั่น
หอยไทยครับ ตัวใหญ่ๆ เลยพี่ดู ตัวใหญ่ๆ มาก
ขออย่างเดียวให้น้ำจิ้มแซ่บก็พอ
ใช่ แซ่บอยู่แล้วน้ำจิ้ม งั้นไม่ตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ย ข้อย แม่นเขาเคยกินอยู่บ่เจ้านี่นะ
เอา ก็ขายตลอด ก็วิ่งตามหมอลำตลอดค่ะ กินบ่อยแล้วค่ะ หนูจำหน้าพี่ได้ จริง
บ่เคยกินของเราอยู่ แต่ว่าเราต้อง บ่ แต่ก่อนเรากางเต็นท์เด้ เห็นบ่
ใช่ เพราะว่านี่เอาเต็นท์ลง
เออ เรากางเต็นท์ ละงานล่าสุดกินอยู่ไสบ่
ใช่ค่ะ พี่คะ
แต่ก่อนเปิดวง
เครื่องยำด้วยไหม
เอาเครื่องยำด้วยไหม
ไม่เอาค่ะ ฉันเอาแต่ผัก
เครื่องไทยไงด้วย
เขือไทยข่อยบ่ได้กิน จักบาทนะ
120
119 ได้บ่
บ่ให้ต่อเด้
150 พอดี
เออ
ยังโก
เขียนเจแล้วย่างอยู่พุ่น
เจ๊ใด
เจจัง
โอ้ยแล้วสิย่างไปใส่ท่อนละ คนละคนค่ะ
ขอบคุณครับ
คนละคนไม่เกี่ยวกันค่ะ
ติดเขาติดต่อหาบอน้องสาว
น้องสาวใด
เจฮาร์ด
บ่ได้ล่ะ
ปิดประตูลาด
เออเดี๋ยวก็มาดอก
ใครว่าจักมือ
แต่จักมือ
เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนขากลับบ้าน
ห้ามเข้ากล่องได้รับอนุญาต
เห็นจะลังเขาบึ้มบึ้มอยู่
แม่น ใช่ไหมคือเก่า ใช่ไหมกับคนเขามาคือเก่า เจยกแล้วแต่งหน้าเนาะ ลูกแต่งโทนขาวลูกยังไม่ใช่แต่งโทนเขียวนะ
แหมไม่ใช่ยังไม่เสร็จเลยพี่เปา
นี่ค่ะ เจปลายนางอยุ่ใส่เหรอ บ่ เขาบอกกดนางใครวะ กดลังซิมุนนางเสวะ อาแม่สวัสดีครับ ได้ยังกิน ครับครับก็ที่ผีไปอยุหลังของน้ำนี่ แมนครับ แมน ครับ ลูกกดข่อยนางอยู่ทางไหนเนาะ นี่แท้ๆเลย เฮล ป้ามาอยู่ไกลแท้สู ตามสบายโลดถ้าแม่นรถกูกูด่าเลยนี่
ไปยิงปืนมา
สิเอามาให้หยังสัตว์กระดอกกระเดียตุ๊กตา
อ๋ออันนี้ไปห้องครัว เอาปะ ครับรถห้องครัว
บ่อยู่หันกะหลายแล้ว
อันนี้ไว้ทำหมุน
เออ
อันนี้ไว้ทำกอด
เออ เบิดจักบาทบัดนี้
เจ็ดรถ100
อย่าว่าเบิดนี่100เถอะ
ปลานั่นเดา ปลาตุ๊กตาตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่
ดี เอามาผูกไว้ใส่
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มานี่คือไปใส่
ที่ขอไปรถครับ
ไปจังหน่อยเพิ่นสิเอาข้าวปุ้นมาฝากไปกินนำกันเด้อ
ปุ่นปูบักหลายเลย
มื้อนี้มีแต่เขาเฮ็ดข้าวปุ้นเนาะ
แม่น ผมเคยกินกับปุ่น3-4ถ้วยละ
มีแต่ข้าวปุ้นหลังหาด อาจู ได้ยังนั่น
ไปล้างถ้วยไปหาซื้อน้ำกินกันพี่พอได้ยังกินครับ
คือหอยนางรมมา
หอยนี้
ไปนั่งร่มอีกแล้ว
มื้อนี้เพิ่นมีห้องน้ำเนาะ
มีไอ้โครงหน้าได้อึดอยากสิ
อ้าว
มองปล่อย
อันนี้ห้องน้ำ
ก็นั่นล่ะ
แต่ว่ามันเต็ม
เอา
ห้องน้ำเต็ม
เต็มทุกห้องเลยบ่
ฮะบ่ฮู้เอาซั่นห้องหนึ่งเต็มมันก็บ่เต็มเบิดแต่ส้วมสิบ่เดียวกันอยู่
เพิ่นว่ามีข้าวปุ้นไปเอาข้าวปุ้นมากินก่อน
ฮะ
เพิ่นว่าอยู่ครัวมีข้าวปุ้น
ขอบปุ่นหลายจังน้อยเต้นพี่ขอบปุ่นก็มาอีก
บ่
แม่น
ท้องบ่ดีนะพี่เปา
ใช้งานได้ผู้สิซื้อมาให้เต็ง
จักกูว่าถ้าได้ไปเวลาไปซื้อจักเที่ยอยู่
โอ้ยกินเขาอิ่มแล้ว แต่ว่าหักเครียดในพ่อการใช้พ่อการใช้พ่อไปหา เห็นไหม
ไม่หยังเนาะถ่ายรูปซื่อๆก็เป็นคนเบิ่งหลายติ
อืม
อันนี้ห้องน้ำมีน้ำบ่นี่
เครียดแต่พ่อการใช้พ่อไปหา
เต้นกูมาลึกลับแท้ โอ้ยน้ำเหี้ยน้ำซีคักแท้ มาอยู่หลังติดส้วมคักแท้ สถานที่แคบ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับกินข้าวเกินพี่น้องบัดนี้